สบายดีพี่น้องแม่มอนพาทำมาต้มกุ้งกินข้าวพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิไปปอกกุ้งเพราะว่ากุ้งอันน่ะจับมื้อวานนี่แม่มอนจับกุ้งกับพี่น้องพอดีมันเหลือ แม่มันน่ะมันเหลือมาเลยแม่แม่แม่มอนพาทำบ่จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องก็สิแกะใส่ตู้เย็น คันเฮาบ่แกะใส่ตู้เย็นแล้วมันสิมันมันสิดำหัวมันสิดำพี่น้องเฮาก็สิสิแกะ พี่น้องเอ้ยจับกุ้งเมื่อวานนี่ เลยสิแกะใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง มอนก็เลยสิ กินข้าว กินข้าวตอนเช้าเลยแม่มอนจังสิไปแกะกุ้งกุ้งเต็มกระซ้ำพี่น้องเอาไปขายเมื่อวานนี่กุ้งเสีย แต่มันก็ยังเหลืออยู่แต่จับสุดก่อนเนี่ยก็ตัวใหญ่ๆก็ยังอยู่ แต่สิแกะกุ้งนี่นี่แม่มอนก็สิบ่ต้มเด้พี่น้องแม่มอนสิบ่มักต้มนี่ดิอันน้ำใส่น้อยหนึงแล้วก็สิใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องจักสิเฮ็ดได้ไดกินกุ้งนี่บ่จักแนวเฮ็ด บ่จักแนวเฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยกุ้งนี่บ่จักแนวเฮ็ด ต้มก็เมื่อยต้มอันนั้นทอดก็เมื่อยทอด เฮ็ดแป้งซุปก็เมื่อยเฮ็ดแล้วพี่น้องจักสิเฮ็ดได้ไดเนาะวิธีคุกินกุ้งนี่ มันก็คือบ้านเฮาพี่น้อง บ้าน หาปูหาปลาแกงหน่อหมอกหน่อไม้เฮ็ดอีหยังมันก็ยังกันนี่อันนี้กินปลาบ่ปลาก็กุ้งบ่กุ้งก็ปลา นั่นเตือนแม่ม่อนเบื่อเบื่อแม่ม่อนก็ไปสิซื้อปลาพี่น้องเอ้ย บัดลูกหลานอยู่เฮือนมันแกงหน่อไม้หาปูหาปลา หาเท่าหา แกงหน่อไม้อีหยังก็ว่าไป <laughs> แต่ละคนกับข้าวกับน้ำบ่คือกันเนาะลูกหลานเนาะ มาพี่น้องมากินน้ำกันอันทอดกุ้งแล้วเลยอันลวกกุ้งแล้วนี่พี่น้อง มากินน้ำกันบ่จ้าสิเฮ็ดหยังกินแม่มอนทำแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยนี่ สิเฮ็ดแจ่วมะนาว แจ่อันแจ่วมะนาวพริกดิบพี่น้องเฮ็ดแต่ก็เลยใส่นี่ถ้วยมีอยู่ อันถ้วยมีอยู่แต่แม่มอนแม่มอนพาทำสิมักใส่แบบนี้แบบว่า เฮากินแล้วแล้วเฮาก็สิอันเอาบ่วงออกแล้วก็สิปิดฝาใส่ตู้เย็นแม่มอนคือสิมักง่ายๆแบบนี้ <laughs> มีถ้วยอยู่หากบ่อยากใส่พี่น้อง แต่ก็ซื้อข้าวเหนียวมาพี่น้องเนี่ยข้าวเหนียวยี่สิบบาทแล้วก็มีปู ปูที่ว่าไปหาอันที่ว่าลงคลิปเมื่อวานนี่แหละนี่มีแต่แม่ไข่มันอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ยอันร้านเพิ่นกินบ่เป็นลูกชายกินบ่เป็นมันกว่าเนี่ยก็เลยเอามากินปูดำปูใหญ่ ลูกชายเพิ่นอันกินเนี่ยเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียน มื้อนี้เพิ่นบ่สบายเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็เลยพักผ่อน แม่ม่อนก็เลยสิต้มกุ้งแน่แล้วก็กิน เฮ็ดไข่ดาวพี่น้องแล้วก็ต้มปลา ต้มส้มปลาทูพี่น้องนี่แหละต้มส้มปลาทูบ่มีหยังมื้อนี้ก็ หนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างมามากินข้าวนำกันพี่น้อง มากินข้าวกับแม่ม่อนพาทำแหละแม่ม่อนก็สิพาไป แกะกุ้งพี่น้องสิแกะกุ้งแม่ม่อนสิแกะกุ้งปะกุ้งไว้หลายหลายกุ้งประมาณ สามโลหัวพี่น้องเก็บไว้นะอันกุ้งเก่าก็มีไว้หลายๆหนึ่ง กุ้งเต่ากับพี่บักหลายๆหนึ่งกะ ยังกินบ่เบิดอยู่ดอก อาจแต่เอาไว้ น้องเถื่ออาจจะพี่สาวเพิ่นมาแต่หมุกพี่น้อง เพราะว่าพี่สาวเพิ่นเมื่อหมุกมากกันเพิ่นไป หมุกกับบ่แม่นอันได้เกือบเดือนแล้วพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่เพิ่นว่า บ่แม่นศุกร์วันเสาร์นี่บ่หรือว่าใดๆก็บ่ฮู้เพิ่นบ่โทรมา ว่าสิเป็นคนง่ายๆพี่น้องนี่สิตักข้าวใส่ในโลดข้าวก็อัน หุงหลายกินก็บ่เบิดเบิ่งในหุงเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อวานแม่ม่อนก็ไปธุระเบิดมื้อ ไปธุระเบิดมื้อบ่มีเวลากินข้าวเลยพี่น้องหุงข้าวครึ่งกิโลสองมื้อ สองมื้อน่ะครึ่งกิโลข้าวน่ะพี่น้องเหลือ เพราะว่าอยู่ในเฮือนน่ะบ่ได้มีไผอันมีเฒ่าแก่แล้วก็มีลูกชายคนหนึ่งแล้วก็แม่ม่อนพาทำนี่ แล้วก็บ่ค่อยได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย นั่นแต่ก็ออกไปข้างนอกไปเฮ็ดไปซื้อหันซื้อนี่กินกินก๋วยเตี๋ยวบ่หรือว่าอีหยังแล้วก็ก็เลี้ยวไป เฮาก็เลยอันบ่ค่อยได้กินข้าวอยู่เฮือนพี่น้องง่ายๆ เพราะว่าได้ไปเวียก จับกุ้งได้แล้วก็ไปเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็เลยอันได้อันน่ะถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งน้อยนึงพี่น้อง แล้วสิถ่ายยาวๆก็เลยบ่ได้ถ่ายยาวถ่ายหยังถ่ายน้อยนึงก็เลยไปเฮ็ดไปเวียกพี่น้องเอ้ย ไปเวียกซะเมื่อวานจนค่ำ เมื่อวานนี่มาก็บ่แม่นสี่ทุ่มพู้นว่าพี่น้องสี่ทุ่มห้าทุ่มเด้ ได้มา มามากินกุ้งนำกันพี่น้อง ตักกุ้งมากินนำกัน แจ่วของเงา นั่นกินมากินกุ้งนำกันเด้อบ่สู่ๆทุกคน บ้านเฮาที่ว่าอัน อันนี้อีหยังล่ะกินแกงหน่อไม้ก็คืออยากกินกุ้งเนาะพี่น้อง บัดแม่ม่อนอยู่ทางพี่เห็นพี่เห็นน้องเห็นลูกเห็นหลานแกงหน่อไม้สู่พ่อสู่แม่ กินหึมหึมโอ้ยแม่ม่อนคืออยู่ทางพี่แม่ม่อนพาท่าน้ำน้ำลายไหลนะ <laughs> ไหลนะน้ำลูกน้ำหลานเฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กิน นั่นแต่กับพ่อแม่อันอยู่เฮือนลูกไปอัน ให้ไปสวนไปให้ไปหน้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมา แม่แกงหน่อไม้ให้กิน ออกคลิปมาแนมเบิ่งกันโอ้ยน้ำขุ่นซะ เป็นข้าวเบื่อบ่มันน้ำยานางมันเข้ากันโอ้ยตัวเป็นแต่แซ่บแซ่บ ติดตามอยู่เด้อพี่น้องเด้อติดตามอยู่ ตามพี่น้องลูกหลานบ่สู่ๆสู่คน ยังบ่ได้โทรมาบอกพี่บอกน้องเด้อเป็นผู้ใดได้เบิ่ง แม่มอนพาทำอยู่บ้านห้วยเด้อนี่ไทยบ้านห้วยเด้อนี่ไทยบ้านห้วย ไทยบ้านห้วยแถวบ้านชอกบ้านชอกบ้านหยังอะล่ะบ้านแม่มอนเด้อบ้านพ่อพี่น้อง บ้านพ่อคืออันอยู่บ้านห้วย บ้านแม่คืออยู่เซโนแต่ว่าอันพ่อแม่เพิ่นก็เสียเบิดเลยแหละเพิ่นเสียเบิดแล้วพ่อก็เสียแม่ก็เสียแหละฮะแต่ว่าพื้น อัน ผากพี่ผากน้องเลยเด้อแม่มอนมีช่องให้เด้อช่องแม่มอนเปิดช่อง YouTube ได้สองเดือนกว่าแล้วพี่น้องได้สองเดือนสองเดือนเข้าสามเดือนแหละ บ่มีมีบ่มีหมู่มีครูเด้ออยู่ในบ่อกุ้งหาหมู่หาครูบ่มีเลยหามีแต่หาแถวบ้านเฮาแหละไทเซโนบ่ไทบ้านห้วยบ่ เวียงจันทน์บ่สวรรค์นะเขตพี่น้อง ไทยสวอกสวรรค์กันเห็นแม่มอนกันกดไลค์กดแชร์ในเด้อไทเซโนคือกัน กดไลค์กดแชร์ในเด้อฝากในเด้อพี่น้อง เป็นคนลาวคือกันพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้องเอ้ย คนลาวบ่เบิ่งคนเบิ่งกันไผสิเบิ่งแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เฮาก็ต้องเบิ่งซึ่งกันและกันเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่น้องเอ้ยเฮ็ด YouTube แม่ม่อนก็เฮ็ดบ่ได้เงินได้ทองดอกแม่ก็เฮ็ดม่วนๆซื่อๆนี่แหละเพราะว่าแม่ม่อนหาก็เฮ็ด คนติดตามก็ยังบ่หลายแล้วก็ มีคนอันฝากช่องกับแม่ม่อนแหน่แล้วก็แม่ม่อนสิอัน สิเว้าให้พี่น้องจักกันนะ ฝากพี่ฝากน้องจักช่องอีหยังแหละแม่ม่อนก็สิลืมแล้วเบิ่งแม่สิเบิ่งก่อน เพิ่นก็เว้ามาฝากช่องให้เด้อ เฮาก็บ่จักสิว่าเนาะเฮาก็เปิดใหม่คือกัน แต่ก็สิเว้าให้เนาะ ให้พี่ให้น้อง ให้ เอฟ ซี แม่ม่อนนี่แหละพี่น้อง สต็อปให้แม่ก่อน แม่ก็สิฝากช่องให้ คิดเบิ่งก่อน บ่จื่อช่องก่อนพี่น้องเดี๋ยวคิดเบิ่งก่อน มื้อแลงจังสิอันน่ะ จดไว้พี่น้องลืม ลืมลืมพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย เด้อขอโทษขออภัยเดี๋ยวมื้อแลง <laughs> จังสิเบิ่งให้จังสิอ่านให้เด้อพี่น้อง อย่าลืมนะไทยบันหวยเอ้ย กดให้เด้อมีช่องเลยนะแต่ก่อนลงใส่อัน เฟซ ลงแต่เฟซแต่ยังตอนนี้ก็บ่ได้ลงเฟซแต่จังหน่อยผมห้วยอัน แม่มอนพาทำนี่แล้วไปไสเนาะบ่เห็นแล้วลงเฟซเดี๋ยวนี้ เฟซเราคือเปิดอยู่กันว่าแต่แท้บ่จักซะเพิ่นมีอัน ตั้งช่อง YouTube อ่ะเฮ็ดหยังเพิ่นก็สิออกแต่ช่องเพิ่น ช่องแม่มอนพาทำแม่มอนพาทำแบบนี้ <laughs> บ่ได้บ่ได้ออกเฟซออกอีหยังพี่ดอกเลย ลง YouTube อย่างเดียวอ่ะ ปูชื่อได้มันกว่าเนี่ยปูไข่พี่น้องเลยคุณนะ ปูไข่ ลูกชายเพิ่นก็บ่มักกินไข่ปู โลนึงตั้ง สี่ร้อยไปแล้วพี่น้องเลย โลนึงสี่ร้อย บ่กว่าไข่มัน คุณนะ มันจะจิ้มไข่มันออกมากิน ลูกชายกินน่ะเป็นไตเสียดายพี่น้องกินเขาอันเอาอัน ขามันเขาจะจิ้มจิ้มน้ำปลาเขากัดเขาเขาเขากัดกระดูกกินน้ำมันเขาก็คาย แม่เห็นกับแม่เสียดายกันเนี่ยแบบนี้เนี่ยพี่น้องเลย มีแต่ไข่มัน กวดหัวหนักไข่มันน่ะพี่น้องเริ่มไอ้ต่อยอ่ะ ใหญ่ ไปกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเบิ่งกว่าเพิ่นพ้นเนี่ยปล่อยๆแบบนี้พ้นลิ้นๆแบบนี้ กินแกงหน่อไม้แล้วต่ออยู่คืออยู่บ้านอยู่เมืองเฮาคือสิคัก เทื่อก็เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆโอ้ยกินแกงหน่อไม้เด้ บ่ได้กินก็เห็นลูกเห็นหลานเฮ็ดอยู่เฮือนอยู่ซ่านหมู่คู่เฮ็ดอยู่เฮือนอยู่ซ่านก็แซ่บ ผักไทยไชโนเด้อผักไทยบันหวยเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่มอนพาทับนี่เด้อ ไทยบันหวยก็ได้ ไทยเซโนก็อย่าลืมเด้ออันนี้แม่มอนเด้อ เอ้ยมอนเด้ออันนี้ฮะ ซ่องแม่ซ่องอันตั้งซ่องแม่มอนพาทำ โอ้ยไปแกะกุ้งก่อนรีบกุ้งนะไปแกะ กินกุ้งก่อน แต่ลวกไปก็ไม่ผู้กินอ่ะพี่น้องเอ้ยกุ้ง ลวกได้ก็ซ้ำนี่แหละกินกัน คุณก้อนนี่ก็ วันจันทร์เมื่อกี้นี่ก็จับตัวสิบเก้าตัวตัวบักง่ายเอาไว้ก็เต็มตู้ แกะไว้พี่น้องแกะไว้กินนะแต่มันก็บ่มีเวลากินนะไปกินข้าวอยู่นอกมันบ่มีอัน พี่สาวแต่ก่อนพี่สาวเพิ่นมาอยู่เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แม่มอนพาทำอยู่ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนะตอนเช้ามาเพิ่น ยากหันยากนี่ไปไปกินข้าวอยู่นอกซะแล้วก็แล้วอันนี้กับเฒ่าแก่ แล้วก็แล้วซะบัดนี้ลูกชายก็ไปโรงเรียนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ต้มกุ้งแบบนี้แหละให้มันเหลือแบบนี้เลยกับถ้าเราไปแกะมันเหลือแบบนี้ แกะก็ตากแดดไว้พี่น้อง ตากแดดไว้ ตากเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยเทื่อละโลครึ่งสองโลได้เทื่อละสามสี่โลบัดเมื่อบ้านเมื่อเชโน เมื่อผากหลาน เมื่อเที่ยวนี้ว่าสิเมื่อบ้านห่วย ยามเกี่ยวเขากันพี่น้องแม่ม่อนพาทำฉลาดฉลาด ย่องตัวเอง บ่เป็นย่องได้พี่น้องเรื่องฉลาดนะว่าแม่ม่อนพาทำนี่ฉลาด เดือนสิบเอ็ดพี่น้อง เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองอะเมื่อและเมื่อบ้านห่วยเมื่อขอเข่าเมื่อเอาเข่า วันนี้ได้ขาหน้าแม่ม่อน <laughs> ขาหน้าพอ ขาหน้าอีพอได้สนะข้าเจ้าเห็ดพอบ่ได้เอาเข่ามากิน เออขาหน้า <laughs> เราเขาบ่ได้ไปเฮ็ดเขาก็ขอเพิ่นกิน บ่ได้ขอยากดอกพี่น้องแซวเล่นซื่อๆดอก ก็จังแซวเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้เบิ่งเพราะว่าบ่ได้บอกว่าอันเปิดอย่าง YouTube เลยยังบอกผู้ทางที่เว้าเรื่องเพิ่น เมื่อเที่ยวนี้กันสิบอกเรื่องสิบเอ็ด สิบสองนะ อืม เมื่อเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยเมื่อเอาเขามากินจะเอารถเมื่อพี่น้อง จะเอารถไปแก่เพิ่นเมื่อสิเมื่อเอาเขามากันก็บ่ได้หลายดอกยังเก่งกัน สองสามสอบเลยพี่น้องสองสามสอบข้าวเปลือกนี่แหละสิเลยเอามาหลายดอก เอามาหลายก็กินบ่เบิดเพราะว่าอันอยู่ในเฮือนนี่ก็บ่ได้ค่อยกินข้าวเหนียว คันสิกินข้าวเหนียวก็อัน แนวใดแหละข้าวเหนียวก็เฮาคันเฮาสินึ่งข้าวเหนียวเพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นไปกินข้าวเจ้าบัดนี้ ทั้งหนึ่งทั้งอันนั้นบัดเฮาไปกินน้อยหนึ่งคือแบบนี้แหละพี่น้องกว่านี้ ซื้อมายี่สิบบาทก็ยังเหลือกว่านี้ ก็ยังเหลือซื้อมาน่ะยี่สิบบาทเลยพี่น้อง ซื้อมาอันว่าลูกชายมักกิน เสื้อลาวมันแรงพี่น้อง <laughs> กินข้าวเหนียวมักกินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวกันบ่เบิดดอกนี่เบิดมื้อเลยพี่น้องยี่สิบบาทให้ลูกชายกิน มีม่อนก็กินข้าวเจ้าข้าวหยังแบบนี้ เอาคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้กันเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพบใหม่ อย่าลืมนะจ๊ะแม่มอนขอหน่อยแม่มอนพาทำขอเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อขอหยังล่ะ จือบ่แม่มอนเคยเว้าหยังล่ะหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มอนเด้อให้แม่มอนมีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไปและก็ ให้สิ่งให้ในหลายๆพี่น้องให้สิ่ง กดให้ติดตามกันให้เป็นกำลังใจสิ่งกันละกันเลยพี่น้องลูกหลานเบิดสู่ๆทุกคนอยู่เมืองลาวเฮาอยู่เซโนบ้านห้วยเวียงจันทน์พี่น้องอย่าลืมนะจ๊ะ <laughs> ขอบอกความไทยหน่อยนะอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะสวัสดีค่ะ